อาสาวานิโคธรผมชื่อเด็กชายภูมิพัฒน์สะอาดผมชื่อเล่นชื่อน้องโฟกผมเรียนอยู่ชั้นประถมวัย5 ขวบ คุณครูชื่อครูกัญญาค้าชาวไทย และครูกาติมาสุเสกผมเรียนอยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลสมาแห่งที่2คุณแม่นั้น ส่องสว่างทางชีวิต รักลูกน้อย ไม่เคยคิดจะแปรผัน แม้ว่าลูกทำไม่ดีในบางวัน ตัวแม่นั้นก็รับได้ให้อภัย ผมรักแม่ครับ เพราะท่านตั้งเหนื่อยดูแลผมตั้งแต่ตั้งท้อง เวลาจะนั่ง เวลาจะลุก เวลาจะเดินต้องระวังตัวและต้องดูแลผมให้เป็นอย่างดี แม่ต้องตื่นแต่เช้าหาข้าวให้ผมกินเตรียมเสื้อผ้าให้ผมใส่ และไปส่งผมที่โรงเรียน ผู้หญิงคนนี้สามารถทำทุกอย่างได้มากมาย เพราะอยากให้ผมมีความรู้ ผมสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีของแม่ของสังคมและประเทศชาติ ดังนั้นมาถึงวันแม่ผมอยากให้พวกเด็กๆมากราบเท้าแม่และหอมแก้มแม่ และกอดแม่ผม ขอบคุณครับที่ดูแลผมมาจนโต ผมอยากบอกแม่ว่า ผมรักแม่ครับ
เอาละค่ะ